สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาอยู่กันในเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Find the Difference ครับทุกคน ซึ่งแมปนี้ครับ เป็นการจับผิดภาพทั้งสองภาพนะครับนะทุกคน ว่าภาพใดมันบ่ตรงกับภาพใดครับผม มีจุดสังเกตได้ง่ายเลยว่าอันโซฟานะครับทุกคน มันจะมีภาพใดที่แบบบ่ตรงกัน ก็สิเป็นแมปที่เฮาต้องมาสังเกตรูปภาพว่าภาพใดบ่ตรงกัน ซึ่งในแมปนี้ครับ มีหลายด่านมากๆ เลยครับผม เพีย โอ้โห มีด่านที่ให้ปลดล็อกนะฮะทุกคน หลายคนที่เขามาเบิ่งอันคลิปนี้นะทุกคนนะ เอ้ย แม่นเกม Roblox อยู่ติ หรือว่าจะไปโหลดมา อันนี้ย้ำเลยว่าเกม Roblox นะฮะทุกคน เป็นเกมจับผิดภาพครับผม เฮาต้องมาเบิ่งว่าภาพใดมันบ่ตรงกับภาพใด ที่จริงบ่มีดอกว่าภาพใดเป็นภาพดั้งเดิมนะทุกคนนะ มันให้จับสังเกตเลยว่าจุดจุดใดมันเป็นจั่งใดนะทุกคนนะ โอเค เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ในภาพนี้ครับทุกคน มีจุดที่เฮาจะต้องมาการจับอยู่ห้าจุด ผมคิดว่าในแต่ละระดับนะ มันจะต้องเพิ่มความยากแท้แน่นอน เอาละ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นภาพแรกกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ภาพแรกนะครับ เป็นบ้านของพ่อใหญ่สมรนะฮะทุกคน ซึ่งจะมีโซฟาตั้งอยู่ แล้วก็มีทีวีรุ่นเก่า รุ่นยุค 90 นะฮะทุกคน มีแผ่นใส่ซีดีพร้อม โอ้โห ยุค 90 ชัวร์ เอาละ และสิ่งที่เราจับสังเกตก็คือ โซฟาเลย มันบ่มีหมอนรองครับผม นี่ ได้ไปแล้วหนึ่งนะฮะ สังเกตรูปภาพหรือเปล่า รูปภาพฝั่งทางด้านซ้ายมือเฮาครับ สิหันไปอีกทางหนึ่ง รูปภาพทางด้านขวามือ ใบไม้สิหันไปอีกทางหนึ่ง ฉะนั้นก็กดไปเลยสิครับผม ดูง่ายๆ อนุบาลรู้นะฮะทุกคน อนุบาลรู้ คือแจกันครับผม เหลืออีกสอง โอ้โห หายากอยู่นะ นี่ไง ก้อนเมฆครับผม แล้วก็ผ้าม่านครับผม เลิศเนี่ย
ขอแสดงความยินดี คุณจบด่านใน 0 นาที 49 วินาที
อ๋อ มันมีเวลาจับพร้อม เอาละ ภาพต่อมานะฮะ เป็นภาพฟาร์มปศุสัตว์นะฮะ โคนม
โอ้ รู้สึกว่าช่วงนี้อากาศดีมากเลย อ่ะ นั่นมันผู้เล่นนี่ เอาละ มาตรวจจับซิว่า มีสิ่งผิดปกติชนิดไหนที่อยู่ในรูปภาพฉันบ้าง
ฉันรู้เลย ตรงหลังแกใช่ไหม
เออ ทำไมถึงรู้ล่ะ
เอ้า ก็แกไม่มีสีดำพาดตรงหลังแกไง โอเค กดไปแล้วหนึ่งนะฮะ ดูง่ายๆ ก้อนเมฆครับผม จากห้าเพิ่มเป็นหกนะทุกคน บัดทีนี้ แต่ผมหาก่อน นี่ไง พุ่มไม้ พุ่มไม้ ชึบ ชึบ รัวรัว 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 รัวแบบได้ รัวแบบดังใจ เอาละ เหลืออันสุดท้ายครับผม นี่ไง ประตู โอเค ยูฮู โอ้โห ก็บ่ได้ยากนะทุกคนนะ ก็เลิศอยู่นะ เอาละ ภาพต่อมานะ เป็นภาพห้องนอนของผมเอง สวยงามไหมล่ะ แบบโคตรเป็นระเบียบอะทุกคน แล้วก็ชีวิตเฮา สมมุติว่าคันเฮากดพลาดกดผิดแม้แต่นิดเดียวครับ ชีวิตเฮาก็จะลด แล้วเฮาก็จะเริ่มใหม่นะทุกคนนะ เริ่มใหม่ในที่นี้ผมบ่รู้ว่าจะเริ่มตั้งแต่ด่านแรกหรือด่านที่เฮาตายนะทุกคน และบ่เพียงแค่นั้นครับ เฮายังมีสามารถข้ามไปได้นะทุกคน โดยการใช้ Robux คันแบบว่าด่านนี้ยากเกินไปนะฮะทุกคน หรือแม้แต่แบบคำใบ้นะทุกคน คูณ 1 นะฮะ เฮาก็สามารถรู้ได้ว่า จุดใดที่ต้องการแก้ไขที่มันยากที่สุด คันเบิดแล้วก็ทำการซื้อ Robux เอา เห็นบ่ 40 บาท 80 Robux นะฮะ พวกเนี่ย มันสิสามารถซอยเฮาได้ในระดับหนึ่งครับทุกคน ว่าคันเฮาใส่ไปแล้วนะทุกคน มันฟรีอะ เอาละ มาหาต่อกันดีกว่า มันคงสิบ่ยากเกินความสามารถเฮาดอก นี่ ตรงใต้ผ้าม่านครับผม แล้วก็นาฬิกา ใกล้กันมากเลยนะฮะ จากนั้นครับผม พรมเช็ดเท้า พรมเช็ดใจ แล้วก็โคมไฟ จากนั้นเหลืออันเดียวฮะทุกคน อันเดียว อันเดียวเท่านั้น โอ้โห อันเดียวหรือ มันก็หายากอยู่นะทุกคน <laughs> อยู่ไสล่ะ ทุกคนเบิ่งดีๆ สังเกตดีๆ นะฮะ ระหว่างสองภาพนี้นะฮะทุกคน หม่องมัดผ้าม่านก็ออกไปแล้ว นาฬิกาก็ออกไปแล้วครับผม โคมไฟก็ออกไปแล้ว รูปภาพข้างหลังที่มีพระอาทิตย์กับบ่มีพระอาทิตย์ก็ออกไปแล้ว พรมก็ออกไปแล้ว มันสิเหลือหยังอีก เอ้า ให้ทาย ติ๊กตอก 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 อยู่ไสวะ หรือจะเป็น นี่ไงแผ่นไม้ โอ้ ไม่ใช่ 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 แผ่นไม้มันมีอยู่ครบอยู่ทุกคน เฮาต้องเบิ่งลักษณะแผ่นไม้พร้อมนะ โอ้โห เริ่มยากนะ สูตรทีนี้ เราไม่น่าใช้อันนี้เลย เห็นบ่ ในกรณีที่เฮาหายาก เฮาหาหยังบ่ได้แล้ว เฮาใส่พวกคำใบ้ พวกแช่แข็งชีวิต หมายถึงว่าแบบบ่ให้ชีวิตตาย สมมุติเฮากดคำว่าแช่แข็งแล้วแม่นบ่ สมมุติเฮากดผิดปุ๊บ ชีวิตก็สิบ่ลด คิดว่านะ สำหรับความคิดผม แต่ประเด็นตอนเนี้ยคือ เฮาต้องหาหม่องอันนี้ก่อน หาหม่องจุดสำคัญก่อน จุดเดียวเท่านั้นนะทุกคน มีการเพิ่มระดับใหม่ทุกวัน เขาว่าสิ เดี๋ยว สังเกตดีๆ นะฮะ ตอนนี้ผมจ้องโทรศัพท์แบบตาไม่เขม็ง อ๋อ นี่ไง นี่ไง พลาดไปได้ยังไง โอ้ย รู้สึกว่าด่านนี้คุณจะใช้เวลานานกว่าเดิมนะ 2 นาทีนู่นนะ ก็แหง ลืมสังเกต ลืมสังเกต เอาละ ภาพต่อมานะ เพิ่มความยากคือสนามเด็กเล่น แน่ใจเลยว่าสนามเด็กเล่น เป็นสวนต่างหากเล่า เอาเรามาดูกันนะฮะทุกคนว่ามันจะมีจุดไหนที่บกพร่องที่สุด ก้อนเมฆ นี่ ก้อนเมฆละหนึ่ง อุ้ย ทุกคน อันน้อยๆ เนี่ย รายละเอียดน้อยๆ เนี่ย เสียเฮาสิบ่ได้สักอัน ทำสังเกตพร้อมติทุกคน ตายห่าแล้วคราวนี้ จื๊บ พุ่มไม้นี่จะสังเกตไม่ยากนะ เอาละ ดูดีๆ นะฮะทุกคนว่ามันมีครบอะไรหรือเปล่า โอ้โห ทุกคน เริ่มยากแล้วนะทุกคนนะ เอาจริงนะ <laughs> เริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้ว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อทุกคน ผมจะต้องทำการหาหม่องนี้ก่อนนะทุกคนนะ ว่ามันสิอยู่มุมใดนะ ดอกไม้พวกนี้ นี่ไง นี่ไง ดอกไม้ ดอกไม้ เออ เหลืออีกอันหนึ่ง เหลืออีกอันหนึ่งทุกคน เหลืออีกอันหนึ่ง หนึ่งอันหนึ่งอันเนาะ อยู่ไสวะ ทุกคน เฮาต้องหาให้มันพ้อ เอาจริง ทานตะวันหรือเปล่า บ่น่าแม่นนะทุกคนนะ บ่น่าแม่น ตอนนี้ใช้เวลาไปแล้วนะฮะ กี่นาที เวลามันดูได้ตรงไหน ไม่บอกนะฮะ เวลา <laughs> มันบ่สามารถบอกได้ว่าเวลามันเท่าใด แต่ว่ามันสิจับเองอัตโนมัติโดยที่เฮาบ่รู้ หรือว่าจะเป็นฮั้วหรือเปล่า ทุกคนเบิ่งก่อน ฮั้วหั้นบ่ ฮั้วก็ครบอยู่นะ หรือจะเป็นสีของอันนี้ก็บ่น่าแม่นครับผม นี่ละ นี่ละ สังเกตยากมากเลย ทุกคน ซวยแล้ว เฮาจะต้องหาหม่องใดหม่องหนึ่งที่มันผิดสังเกต ซึ่งตอนเนี้ยเฮากำลังเขม็งมันอยู่ อ๋อ นี่ไง ง่าไม้ ง่าไม้ เออ โอเค เรียบร้อย ยูฮู เอาด่านต่อมาครับผม เป็นด่านอ่างอาบน้ำ เลิศ โอ้โห เพิ่มความยาก ดูได้ไม่ง่าย นี่เลย กระจก จากนั้นนะฮะทุกคน อะไรอีก โอ้โห ผ้าม่านกั้นกะตอนอาบน้ำ เดี๋ยวนะ ผ้าม่านหม่องเหล็กมันคือบ่พาดไปห้องพี่ บีแต่มันมิดชิดไปเลยอันนี้ มันตะนอมาหม่องนี้ <laughs> เวลาสิปิด เวลาสิปิดมันก็ปิดบ่เบิดตัวนั้นนะ โอ้ มันก็ปิดคุมอ่างอาบน้ำบ่เบิด คิดได้ยังไงเนี่ย เออ จะบ้า โอ้ ไม่ใช่นะ เออ กดผิด ชีวิตลบไปหนึ่ง เอาละ อันนี้เพิ่มมาเจ็ดนะฮะ เพิ่มมาเจ็ด แต่สภาพมันดูเหมือนแบบสี่นะฮะทุกคน <laughs> ที่จริงไม่ได้หาแค่สี่ หาเจ็ด เออ ให้หนึ่งนะฮะทุกคน เหลืออีกสี่ ห้า หก เจ็ด อีกสามนะฮะทุกคน สาม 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 มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย หายากมาก หรือจะเป็นกระเบื้องหรือเปล่า เอ๊ะ ทุกคน มันหายากอยู่นะ แต่ว่าสิ่งนี้มันเหมือนสั้นมากๆเลย มันเหมือนน้อยๆเองอะ แต่ที่จริงบ่แม่น นี่ก้อนเมฆครับผม จากนั้นครับผม เดี๋ยวหาก่อน อีกอันนึงมันอยู่ไสวะ ติ๊กต๊อก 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 เฮ้ ทุกคน มันหายากมากเลย ไสอยู่ไสอยู่ไส ตอนนี้คือทำการหาก่อนนะทุกคนนะ อ่างอาบน้ำนี่หม่องขาตั้งมันก็มีอยู่สามอัน ชักโครกก็อันเดียว หาได้บ่ยาก ผ้าขนหนูก็เป็นสีเดียวกันกับอันนี้นะทุกคน พวกอ่างอาบน้ำ พวกแนวล้างจาน เอ้ย นี่ไง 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 โอ้โห รายละเอียดซับซ้อนขนาดนี้นะเนี่ย เจอแล้วนะฮะ รู้สึกว่าแปรงสีฟันแปรงนี้นะฮะ จะไม่ได้ทำความสะอาดมานานหลายปี ขึ้นสีเหลืองเชียว สีแปรงสีฟันหรือยาสีฟันวะ เบิ่งบ่ชัด เอ้ย แปรงสีฟันนี่ดีวะ สีเหลืองเลยวะ อันนี้ไม่ใช่ห้องน้ำผมนะฮะทุกคน ห้องน้ำใครก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้นะฮะ เรากำลังทำการหาก่อนนะฮะทุกคน เฮาต้องเบิ่งดีๆ รายละเอียดมันอะ มันสิใส่รายละเอียดมาโดยที่เฮาบ่ทันสังเกตนะ อยู่ไสวะ ตอนนี้เดี๋ยวสิทำการหาก่อนนะทุกคน เอ ห่วย แม่นบ่อันนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ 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 ซึ่งผมหาจนตาจะแตก เฮ้ย ทุกคน เอาจริง ยากอยู่นะ ยากอยู่นะเนี่ย ยากอยู่ เฮ้ย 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 ยากอยู่นะ ยากอยู่นะ โอ้ ทุกคน ยอมแพ้แล้วล่ะ ยอมแพ้แล้วตอนนี้ อันนี้แม่นบ่วะ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทุกคน ไม่ใช่ โอ้ย ตอนนี้ คือชีวิตกับสิ่งที่เราจะหาได้หนึ่ง มันช่างต้านกันเหลือเกิน เอาละ มาลุ้นกันเลยว่ามันสิถืกหรือบ่ถืกนะ อันนี้หรือสิอ่างล้างหน้า ก็บ่น่าแม่นทุกคน เอ อยู่ไสวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็บ่แม่น แนวคั่นอันนี้ก็บ่แม่นทุกคน หรือสิเป็นโถส้วมอีหลีบ่วะ ก็บ่น่าแม่นอีก เอ้า หรือจะเป็นหน้าต่างครับผม หน้าต่างก็สีปกติเหมือนกันนะ เอ๊ะ ทุกคน ผมบ่รู้อ่ะ มันอยู่ไสอ่ะ เฮ้ย เอาจริง ก๊อกน้ำก็ไม่น่าใช่นะเนี่ย เอ้ย ตายห่าแล้วทีนี้ จะหาได้ยังไง หรือจะเป็นเงาอันนี้อ่ะทุกคน เงาตรงเหล็กเนี่ย ใช่ไหม ก็บ่น่าแม่นอีก อยู่ไสวะ เฮ้ย ทุกคน ผมบ่รู้อีหลีนะอันนี้นะ บ่ได้ผิดตีพร้อมอ่ะ จะเป็นเงา เงาอันนี้หรือเปล่า เงาโถส้วมแม่นบ่ เฮ้ย ทุกคน ยากอยู่นะ อันนี้ยากอยู่ เอาจริง ยากอยู่ ยากอยู่ จับสังเกตดีๆ นี่ละ มันเล่นกับความแบบมีสติของเฮานะทุกคน เฮาต้องมีความแบบรอบคอบนิดนึงนะทุกคน เออ เป็นเกมการรอบคอบ เป็นแบบการรอบคอบ ว่าเราจะหาเจอได้หรือเปล่านะฮะ คือตอนนี้ผมเล่นไป 1 ชั่วโมง คงจะทำลายสถิติ 2 นาที 43 วินาทีแน่นอน อันนี้คงจะปาไป 5 นาทีแล้วนะฮะทุกคน ตายแล้ว รับสิทธิ์ได้ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ทุกคนได้ฟรีไปแล้วนะฮะ มาดูซิ What ว่าแล้ว โอ้โห นี่ไง คือรายละเอียดเล็กมาก เล็กเวอร์ ดูมันใส่ตะเนาะมานะฮะ เออ เราไม่ทันสังเกตนะฮะ โอเค ตอนนี้เขามีคำใบ้ฟรีอยู่สองอัน เออ เขารับสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนนะ เอาละ มาด่านต่อไปนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นด่านทะเลทราย เบื่อแล้วอยู่บ้านมานอนทะเลทรายดีกว่า ทะเลทรายที่ไม่ใช่แบบทะเลทราย เป็นทะเลสวยงามนะฮะ โอเค มาดูกันว่าจุดไหนจะเป็นจุดที่ นี่เลย เห็นครั้งแรกก็รู้แล้ว แล้วก็หอยนะฮะทุกคน นี่ แล้วก็ใส่อันนี้นะ เออ เลิศ จากนั้นก้อนหินครับผม รั่วๆ ไปเลย แล้วก็ผลไม้ นี่ แล้วอีกอันนึงนะฮะทุกคน หาง่ายมาก ง่ายเวอร์
เอาละหาดูมันจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า เริ่มยากแล้วนะทุกคน อันขี้ทะเลนี่เขาต้องเบิ่งนำบ่นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งทุกคน ขี้ทะเลนี่เขาต้องเบิ่งนำ นี่ อันนึง โอเค ยูฮู เอาละ จากนั้นครับผม จากที่เราไปเล่นทะเลมาแล้วนะฮะ เราจะเข้ามาครัวนะฮะทุกคน ครัวของเฮาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่ามันจะมีสิ่งใดที่มันบ่คือหมู่แน่ เอาละ มา อันดับแรก ก้อนเมฆ อันดับ 2 อ่างล้างหน้า อันดับ 3 เหยือก แล้วก็อันดับ 4 ผลไม้ อันดับ 5 คือตู้เย็น นี่ อันดับ 6 คือเนี่ย อันนี้นะฮะทุกคน อันดับ 7 อันดับสุดท้ายดูไม่ยาก หม้อของเราเอง นี่ โอ้โห สุดยอด เบื่อแล้วห้องครัว มาที่ปารีส ปารีส ฝรั่งเศส เครื่องบินครับผม อีตาเวนครับผม จากนั้นอันนี้ครับผม บ้านใดดีมันพาไปทาสีม่วงอยู่หม่องนี้
ซึ่งในสมัยของยุคกลาง สีม่วงถือว่าเป็นสีที่มีคุณค่าและก็แพงที่สุดในสมัยนั้นนะทุกคนนะ หายากพร้อม สมัยนี้ไม่ได้อะไรแล้วนะฮะ
สังเคราะห์ก็ได้แล้วนะฮะ สีม่วง จากนั้นนี่สีกกไม้ แล้วก็ก้อนหิน นี่ แล้วอีกอันนึงครับผม อันนึงมันคือหยังวะ บ้านเมืองหรือเปล่า ก็บ่น่าแม่นนะทุกคนนะ เดี๋ยวๆๆ ก้อนเมฆก็เอาไปเบิดแล้ว ก้อนเมฆเบิดแล้ว อุ้ย นี่ไง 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 เอ้ย ก็ง่ายอยู่ อันต่อมาครับทุกคน เป็นหอภัตตาคาร เขาเอิ้นว่าหยังวะ หอตาคาร หออิหยังวะ เขาเอิ้นว่า <laughs> จำชื่อมันบ่ได้ หออิหยังวะ ที่มันแบบควบคุมการเดินทางของเรือนะทุกคน นี่กกไม้ครับผม ดูได้บ่ยาก จากนั้นครับผม อันนี้ ปึ๊บ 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 นี่ เลิศ ไปไวอยู่นะ ก้อนหิน เหลืออีกอันเดียวครับผม อันเดียวนี่มันสิอีหยังกันแน่ นี่ ก้อนหินนี่ครับ ยูฮู สุดยอด เอาละ อันต่อมาครับทุกคน เป็นปราสาทหินพิมายนะฮะ โอ้โห เป็นปราสาทที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย ให้เฮามาหาจุดแบบที่มันบ่คือกันเนี่ยนะ ตลกแหละ แต่ว่าเฮาก็หาได้อยู่ดีครับผม อาจจะใช้เวลานานนิดนึง นี่เลย หน้าต่างสองอันครับผม ที่บ่คือหมู่ แล้วก็ทางเข้าครับ เพราะว่าอีกทางหนึ่งน่ะ เขาเฮ็ดประตูกั้นด้วยไม้ไว้ แต่ว่าอีกทางหนึ่งเฮ็ดโล่งโจ้งเลย ชักศึกเข้าบ้านเลยนะนี่นะ ชักศึกเข้าเมือง เอาละ อันดับต่อมาคือก้อนเมฆครับผม นี่ ยูฮู ง่ายมาก แต่สิ่งที่ยากๆคือนี่เลย ร้านคาเฟ่ เอาละ ก้อนเมฆครับผม รู้สึกว่าภาพนี้จะเป็นโทนสีอบอุ่นนะ แต่ว่าเท่าที่ผมเล่นมานะทุกคนนะ ภาพแต่ละภาพนี้คือสวยมากๆเลยทุกคน ดูอบอุ่น ดูสมูทดีนะทุกคนนะ อันดับต่อมานี่เลย อันนี้เลยทุกคน แล้วก็เห็ดครับผม ดูได้ไม่ยากนะฮะ จึ๊บ จากนั้นครับผม โต๊ะ <laughs> โต๊ะบ่นี้มันก็มีสามขา จะบ้า มันหักน่ะ ฉันโดนไอ้อ้วนน่ะมันนั่งทับแล้วมันก็หักเลย
กดไปเลยครับผม จึ๊บ กดไปแล้วนะฮะ แล้วเหลืออันอย่างอีกอันนึงอ่ะทุกคน อันนึงหายากเหลือเกิน นี่ไงพุ่มไม้
เลิศ เราจะลองหาไปดูนะฮะนี่
เนี่ย โอ้โห อันนี้ยากอยู่นะทุกคน มันมีรายละเอียดซับซ้อนอ่ะ โอ้โห เพิ่มมาแปดเลยเหรอ ยากอยู่ยากอยู่ แล้วก็พุ่มไม้นะ พุ่มไม้มันมีอะไรบ้าง พุ่มไม้ ไปดูดีๆ ติ๊กตัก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  อันพวกพงหญ้าเนี่ยเฮาต้องได้เบิ่งบ่นี่ เฮ้ย เบิ่งอยู่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยากอยู่ยากอยู่ เอาละ เหลืออีกสองนะฮะ อีกสองง่าไม้เราต้องดูนะฮะ นี่เลยง่าไม้ ง่าไม้ โอ้โห หาไม่เจอ ท่านเทวดาที่อยู่สิงสถิต ณ ตรงต้นไม้แห่งนี้ จงดลบันดาลให้ฉันเห็นในสิ่งที่แบบต้องการจะเห็นด้วยเถิด อยากจะเห็นผีใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนั้น หมายถึงว่าจุดที่มันไม่เหมือนเพื่อนนะนะ เดี๋ยวหาก่อน หาก่อน อยู่ไหนวะ เอ้ย อยู่ไสวะ ต้องมีแบบง่าไม้ที่มันผิดปกติน่ะทุกคน เอาจริง เดี๋ยวๆๆ ง่าไม้ โอ้ นี่ไง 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 เออ เลิศ เอาละ อันต่อมาคือสนามบอล นี่เลย ตัวเลขครับผม แล้วก็สปอตไลท์ที่ไม่เหมือนเพื่อน อันนี้เหมือนเพื่อนไหม อันนี้ก็ไม่เหมือน เออฮือ เรียบร้อย แล้วก็ธงนะทุกคน เอ้ย ทุกคน ธงมาได้สอง อย่างละสองเลยว่ะ เย็ดเข้ แล้วก็อันนี้นะฮะ เออ ชึบ หาง อันนี้ก็หาง่ายอยู่นิดนึง แล้วเหลืออันสุดท้ายเนี่ย ประเด็นคือเฮาแบบจับสังเกตได้ยากมากเลยนะ เอาจริง ก้อนเมฆมีอยู่คืออัน โอเค ก็ถือว่าเลิศอยู่ ด่านต่อมาครับทุกคน เป็นด่านในทะเลทรายแถบสหรัฐอเมริกานะทุกคนนะ ก้อนเมฆอิหยังสีจั่งซี้ล่ะวะที่นี่ นี่เห็นแล้ว สีโคตรบ่คือหมู่ เอาละ กดไปเลยครับผม แล้วก็ต้นตะบองเพชรอยู่นี่มันบ่มี แล้วก็หินที่มันสีแปลกประหลาดกว่าหมู่ ธงอันนี้อยู่เทิงครับผม แล้วก็ต่อจากนั้นอีหยังอีก นี่ พุ่มไม้หม่องนี้ครับ แล้วก็ก้อนหินตรงนี้ เออ โอ้โห มันเพิ่มหลายอยู่ มันเพิ่มหลายอยู่ คือรายละเอียดเฮาต้องเบิ่งดีๆ อะ เด้อ ขีดก้อนหินเฮาต้องเบิ่งนำนะทุกคน เอาจริง เบิดแนวหาแล้วทุกคน <laughs> บ่มีแนวหาแล้ว เฮ้ย เราคงต้องใช้คำใบ้ไหมเนี่ย คูณสอง ก่อนจะปิดคลิปในครั้งนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ไง นี่ไง ก้อนหิน อย่าเพิ่งรีบใช้ อย่าเพิ่งรีบใช้ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น จุดนี้ก็มีนะ อันนี้ก็มี ก้อนหินฝั่งนี้ก็มี มีเบิดอะทุกคน เอาจริง เดี๋ยวนะ มันจะต้องติดหม่องใดหม่องหนึ่งสักแห่ง ผมคิดว่านะ น่าจะตรงนี้หรือเปล่าทุกคน อ่ะ ใช้คำใบ้เลยแล้วกัน ป้าแป๊บ อ๋อย เย็ดเข้ ตรงนี้นี่เอง ไม่ได้สังเกตเลย เอาละ ตอนนี้เหลือคำใบ้แค่หนึ่งนะทุกคน มาหาจุดที่มันพอจะหาได้ จึ๊บ อะไรอีก จึ๊บ เออ เอ้า ไม่ใช่ เม็ดเข้ โอ้โห นึกว่ากระถาง เอ้า กดบ่โดน โอเค เฮาต้องกดให้มันโดนๆ นะทุกคนนะ คันบ่โดนนี่ถือว่าเสียสิทธิ์เฮาได้เลยนะทุกคน เอาจริง เอาละ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ เจ็ด แปด เก้า อีกสามอันนะทุกคน อันนี้ นี่ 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 เอ้า ไม่ใช่ บ่แม่น เอ้า what what เดี๋ยว อ๋อ โอเค โอเค มันตรงอยู่ มันตรงอยู่ ผมลืม ผมคิดพ้อว่ามันสิมีอันหม่องอิฐมันบ่คือกัน แต่ว่าก็คือกันอยู่ <laughs> แล้วก็ตารถ โอ้ย ไม่ใช่น้ำมัน ไม่ใช่น้ำมัน อันนี้แล้ว อันนี้ โอเค แล้วอีก พวงมาลัยหรือเปล่า นี่ไง นี่ไง ตรงนี้ไม่มีแฮนด์ เออ เหลืออีกหนึ่งครับผม มาลุ้นกันเลย โดยที่เฮาสิพยายามบ่ใช้คำใบ้ โอ้ อยู่ไสวะ อาจจะใช้เวลานานนิดหน่อยนะ สีนี้หรือเปล่า โอ้ย ไม่ใช่อ่ะทุกคน นี่ กดรัวไปเลย นี่ แล้วก็อะไรอีก โอเค คุณต้องใช้คำใบ้นะฮะทุกคน คำใบ้ คำใบ้ที่ฉันรอคอย ปาบเข้าให้ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันอยู่ตรงไหนอะทุกคน คำใบ้ อ๋อ ยางรถยนต์ โอ้ย จะบ้า เอาละครับทุกคน ก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะทุกคนนะ สิมาลองเล่นด่านเมืองเป็นด่านสุดท้ายในครั้งนี้นะทุกคนนะ มาลองลุ้นกัน โอ้โห ยากอยู่นะเนี่ย คือมันต้องเก็บรายละเอียดเมืองหน้าต่างหรือเปล่า มาลุ้นกัน เอาละ เมืองของเรานะฮะ อีกฝั่งหนึ่งมันจะมีเสาสัญญาณ แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่มีนะทุกคนนะ แล้วก็พุ่มไม้ใช่ไหม ไม่น่าใช่ ใช่ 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 ตรงนี้ครับผม เออ แล้วก็หน้าต่างนี่เขาต้องนับปะเนี่ย <laughs> หน้าต่างเขาต้องนับปะนี่ หูย จะบ้า ปวดหัวมาก อันนี้มี 10 แน่ทุกคน เอาจริง คือมันจะยากไปไหน มันจะยากเกินไปปะ นี่ สี เออ สีที่ไม่เข้าพวก ต้องกลืนดีๆ คือมันมีรายละเอียดที่ซับซ้อนลงไปกว่านั้นอีก นี่ โอเค เหลืออีกสีครับผม เหลืออีกสีนะ นี่หน้าต่างตรงนี้นะทุกคน มีขีดคั่นไว้ แต่อีกด้านหนึ่งไม่คั่นนะฮะ แล้วก็ผมต้องสังเกตพวกหน้าต่างบ้านเรือนนะ ว่ามีสิ่งใดผิดปกติต่างจากตรงนี้บ่ อีกฝั่งทางด้านหนึ่งก็เหมือนกันเป๊ะๆ ตอนนี้เฮาหาจุดผิดสังเกตได้ละเจ็ดจุด 8 9 10 และอีกสามครับผม คำใบ้เฮาบ่สามารถใช้งานได้แล้ว คันเฮาสิใช้เฮาต้องเสียโรบัคครับผม จะบ้า ไปเด้อ ตอนนี้เฮาหาไปได้แล้วเจ็ด มันจะต้องมีจุดที่ยังแปลกๆอีก สักหม่องเล็กๆน้อยๆ หน้าต่างนี่ก็ดีอยู่นะ ปกติดีอยู่ แต่ส่วนที่มันจะไม่ปกติเนี่ย คงจะเป็นสีนี้เลย นี่ เออ เจอแล้ว แล้วก็อิหยังอีกวะ <laughs> คือหายากมากทุกคน 90 เหลืออีกสองอันอะทุกคน หาซอยแหน่ คันไผหาได้แล้วคอมเมนต์ก่อนเลย ผมไปเบิ่งอนาคต เบิ่งอนาคตคอมเมนต์ถ่า ทั้งๆที่บ่ได้เอาลงยูทูบอะ เฮ้ อยู่ไสละน้อนี่ อยู่ไสละน้อนี่ โอ้ย หายากมากเลย หรือว่าจะเป็นสีหรือเปล่า สีมันบ่คือกันหรือเปล่า อันนี้เราต้องสังเกตดีๆนะ หน้าต่างนี่ก็ครบอยู่นะทุกคน อุ้ย ทุกคน ยากอยู่อ่ะ ยากมาก ยากจริง ยากจริงอะไรจริงทุกคน เอ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ทุกคน ด่านนี้สมายากแท้ <laughs> เฮ้ย ยากอีหลีดิ ก้อนเมฆ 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 นี่ เออ อ้าย ไม่โดน ไม่โดน อุ้ย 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 เกือบโดน เกือบโดนหัวใจ หัวใจลดไปแล้วหนึ่ง เอาละ เหลืออีกอันเดียวครับผม อันเดียวสิเป็นหยังไปบ่ได้เลย นอกจากอันใด เอาแม่ เป็นงูต่อละแม่ เอาแม่ หาก่อน <laughs> นี่ไง เจอแล้วหน้าต่าง
โอ้โห ใช้เวลาไป 2 นาที โอเคครับ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับ สำหรับเกมจับผิดภาพในครั้งนี้นะครับทุกคน ถือซะว่าเล่นซะปวดตาเนี่ย เพราะว่ามันต้องสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะ ยกตัวอย่างเลยคือด่านเมืองของเฮาในครั้งนี้เลย ซึ่งมันจะมีความละเอียดแบบยิบมากๆเลยนะทุกคน โอ้โห บางด่านก็ง่าย บางด่านก็ยาก ถือว่าเป็นเกมที่ฝึกสมาธิ ฝึกการสังเกตและรอบคอบนะทุกคนนะ ก็ลองมาเล่นเบิ่งครับ สำหรับแมป Find the Difference ในครั้งนี้นะครับทุกคน เอาเป็นว่าในครั้งนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย